ด่วนลุ้นเอกนิษฐ์มีชื่อลงช่วยอุราวะชนะเข้าชิงบอลถ้วย พร้อมเปิดเคล็ดลับทีมชาติญี่ปุ่นสะเทือนโลกฟุตบอล อุ่นเครื่องยิงกระจายโคตรแกร่งทำได้ยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้พักเบรกเรื่องของทีมชาติไทยกันสักคลิป ขยับไปพูดถึงเรื่องราวของนักเตะไทยในการค้าแข้งฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่นกันหน่อย เป็นเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ ดาวเตะดีกรีทีมชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่กับอุราวะเรดไดมอนด์ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่ทราบว่าสถานการณ์ของเจ้าบุ๊กในทีมอุราวะเรดดูดีขึ้นเรื่อยๆ ได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้มีชื่อในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเกมแรกที่เจอกับอู่ฮั่นเกมนั้นไม่ได้ลง แล้วก็มีชื่อในเกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเกมที่สองที่เจอกับฮานอย เกมนี้เจ้าบุ๊กลงไปยิงประตู และล่าสุดในศึกฟุตบอลลูวานครับ รอบรองชนะเลิศเกมแรกที่อุราวะบุกไปเยือนมารินอส เจ้าบุ๊กก็มีชื่ออยู่ใน squad ทีม พร้อมกับได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบหก รวมๆแล้วเกือบ สิบห้า นาทีในเกมนั้นเรียกได้ว่าสถานการณ์ของเจ้าบุ๊กในตอนนี้เข้ามาอยู่ใน squad ทีมอุราวะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เจ้าบุ๊กเนี่ยทำงานอย่างหนักในการฝึกซ้อมนะครับ อย่างแรกเลยที่เขาไปเนี่ยเป็นงานที่ยากเพราะอุราวะเป็นทีมใหญ่เป็นทีมลุ้นแชมป์ อุดมไปด้วยนักเตะดังมากมาย ตำแหน่งเดียวกับเจ้าบุ๊กเนี่ยมีเพียบ มีนากาจิมะอาเบะที่เพิ่งกลับมาจากยุโรป และยังมีตัวอย่างโคอิซึมิ โอคุโบะ เซกิเนะ ทากาฮาชิ ที่เป็นตัวเก่งของทีมอยู่แล้ว รวมไปถึงดาวรุ่งอย่างจุมเปฮายากาวะ แต่ที่บอกว่าเจ้าบุ๊กทำงานหนักมากนะครับ จนชนะใจสกอซ่าได้มีชื่ออยู่ใน squad และในเกมที่อุราวะไปแพ้มารินอสหนึ่งต่อศูนย์เนี่ย การที่เจ้าบุ๊กได้ลงสนามเนี่ย แสดงว่าสกอซ่าไว้ใจเจ้าบุ๊กมากขึ้นนะครับ ให้ลงไปในนัดที่ตาม เพื่อหวังว่าเจ้าบุ๊กจะสามารถไปสร้างสรรค์เกมได้ แต่อย่างที่บอกว่าเป็นเกมใหญ่ และบุ๊กเองก็ยังต้องใช้เวลานะครับ ซึ่งเจ้าบุ๊กเองก็เปิดเผยเลยนะว่า แน่นอนตอนนี้เขาต้องมีความมั่นใจอย่างต่อเนื่อง และพร้อมทุกโอกาสที่รับต้องลงไปทำให้อย่างเต็มที่ลงไปแสดงให้โค้ชเห็นว่าเขาทำได้ อันนี้เป็นทัศนคติของน้องบุ๊กนะครับ สภาพร่างกายฟิตร้อยเต็มร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวอุราวะนะครับจะมีโปรแกรมลงสนามในศึกฟุตบอลลูวานครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่สอง เกมนี้จะกลับมาเล่นในบ้านที่ไซตามะสเตเดียม เจอกับมารินอสเกมแรกแพ้มาหนึ่งต่อศูนย์ เกมนี้ อุราวะก็ต้องชนะ ส่วนเรื่องของรายงานว่าจะมีชื่อหรือเปล่า มีโอกาสสูงอย่างมากที่เจ้าบุ๊กจะมีชื่ออย่างต่อเนื่องลุ้นลงสนามในเกมนี้ครับคุณผู้ชม เพราะผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกับเอกนิษฐ์ปัญญา เกิดอาการบาดเจ็บเล่นงานเยอะ โดยเฉพาะจุมเปฮายาคาวะ นักเตะดาวรุ่งของทีมเจ็บข้อเท้า นากาจิมะก็ยังไม่พร้อม เช่นเดียวกับอาเบะก็ยังไม่พร้อม ทำให้บุ๊กน่าจะมีโอกาสได้มีชื่ออยู่ในสควอตและลุ้นลงสนาม เป็นเกมสำคัญนะครับ ซึ่งผมมองว่าเกมนี้อุราวะเขาค่อนข้างซีเรียสมาก และเขาต้องการที่จะชนะมารินอสเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลลูวันครับ เพราะทีมระดับอุราวะเนี่ยเขาไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองมือเปล่าในแต่ละปีหรอก ถ้าสังเกตเนี่ย ห้าถึงหก ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยอุราวะจะต้องมีแชมป์ไม่ว่าแชมป์ใดต้องมีแชมป์อย่างหนึ่ง ซึ่งบุ๊กตอนนี้ไปอยู่ในใจสกอซ่าเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเขาทำงานหนักแล้วก็สไตล์ของบุ๊กเองเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่ยืดหยุ่นเล่นทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกปีกซ้ายปีกขวา เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีชื่อลุ้นลงสนามในเกมที่เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งเกมนี้น่าสนใจคือถ้าเกิดได้บุ๊กลงไปบุ๊กได้ลงไปเล่นและสร้างผลงานดีแบบพาอุราวะมีส่วนสำคัญในการเข้าชิงลูวานคัพได้เนี่ยโอ้โห ต้องบอกไว้เลยว่ากระแสของเจ้าบุ๊กที่จะได้อยู่ต่อจะมีค่อนข้างสูงสุดๆเลย เพราะฉะนั้นเชียร์เจ้าบุ๊กกันนะครับ อุราวะจะเจอกับมารินอสในวันอาทิตย์นี้ สิบห้า ตุลาคม เวลาบ่ายสามโมงเย็นถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ของสยามสปอร์ต ก่อนเกมสกอซ่าพูดกันหน่อย เขาบอกว่าถึงแม้ว่าผลการแข่งขันในเกมที่เจอกับมารินอสจะไม่เป็นใจ แต่ถ้าดูดีๆเนี่ยอุราวะฟอร์มการเล่นดีทั้งเกมรุกและเกมรับ ซึ่งถือว่าคุมสถานการณ์ได้ และมั่นใจว่าการได้กลับมาเล่นในบ้านที่ไซตามะสเตเดียมจะเป็นแรงผลักดันที่ดีที่ทำให้อุราวะเก็บชัยชนะและผ่านเข้าชิง อันนี้เป็นสกอซ่าเฮดโค้ชอุราวะที่บอกนะครับ และนอกจากนี้สถิติของอุราวะเวลาเจอกับมารินอสที่ไซตามะสเตเดียมมักจะทำได้ดีด้วย โอ้ เอาสิครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าอุราวะเวลาเล่น ในบ้านเปิดบ้านเจอมารินอสเนี่ยไม่แพ้มารินอสมาสี่ปีติดต่อกันแล้วนะ เออ แข็งแกร่งอ่ะลุ้นเจ้าบุ๊กกัน นี่คืออีกหนึ่งนักฟุตบอลไทยแห่งความหวังเหมือนกันนะครับ ไปอยู่ที่นั่นพัฒนาตัวเองอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย นักบอลไทยต้องไปค้าแข้งดังลีกต่างประเทศให้เยอะที่สุด เพราะคุณก็รู้ว่าเล่นแค่ไทยลีกไม่พอที่จะยกระดับทีมชาติไทยได้แล้ว เพราะฟุตบอลไทยลีกเราโหปัญหาเยอะ การตัดสินของกรรมการพื้นภาพสนาม คุณภาพเกมแข่งขันสปีดค่อนข้างช้า แล้วมันพัฒนากันค่อนข้างยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้านักเตะไทยอยากพัฒนาต้องมาค้าแข้งต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย เจลีก เคลีก หรือยุโรป ถ้ามีโอกาสแนะนำให้ไป เออ อ่ะ ให้กำลังใจน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากัน จากนั้นนะครับ ขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อย ตอนนี้ทีมชาติญี่ปุ่นถูกพูดถึงไปทั่วโลกแล้วนะครับ หลังจากผลงานตั้งแต่บอลโลก ที่โหผลงานดีนะ มีชนะสเปนชนะเยอรมันได้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ ในเกมการอุ่นเครื่อง โอ้โห ต้องบอกว่าญี่ปุ่นโชว์ผลงานได้พูดตามตรงว่าสุดสะเด่าครับคุณผู้ชม เอาชนะเอลซัลวาดอร์ หกศูนย์ ชนะเปรู สี่ต่อหนึ่ง ชนะเยอรมัน สี่ต่อหนึ่ง ชนะตุรกี สี่ต่อสอง และเกมล่าสุด ชนะแคนาดา สี่ต่อหนึ่ง ห้า นัดหลังสุดชนะรวด ยิงได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตู เฉลี่ยนัดละ สี่จุดห้า ประตู เกมเจอแคนาดาถ้าคุณไปดูเนี่ย เล่นกันโคตรดี ผมนั่งดูอยู่ประมาณหนึ่งนะ นี่ขนาดตัวไม่เต็มนะ แต่ดูการเข้าทำของญี่ปุ่นโคตรอันตราย ทั้งเกตะนากามุระที่ลงแทนที่มิโตมะที่สภาพร่างกายไม่พร้อมก็ยิงประตูได้ ยูยะอาซาเอ้ยไม่ใช่ ทาคุมะอาซาโนะ เพสซิ่งโหด อาโอะทานากะ เล่นมิดฟิลด์ได้อย่างเนียน จุนยะอิโตะมีความเร็ว ตอนนี้ญี่ปุ่นเขาพัฒนาไปไกลจริงๆ ผมบอกเลยนะครับ ญี่ปุ่นเลือกจะอุ่นเครื่องกับใครก็ได้แล้วตอนนี้ เพราะทุกทีมอยากเล่นกับญี่ปุ่น เพราะฟุตบอลญี่ปุ่นเล่นด้วยแล้วมันพัฒนา ถ้าใครสังเกตอุ่นเครื่องในแต่ละเกมเนี่ย ญี่ปุ่นเขาเรียกชุดเต็มมาหมด ตัวยุโรปทั้งนั้น เขาไม่สนหรอกว่า เฮ้ย ว่านักเตะจะล้าอะไรหรือเปล่า แต่เขามองว่าทีมชาติคือเบอร์หนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญ แล้วมันก็ไม่แปลกใจที่ญี่ปุ่นเขาจะพัฒนาไประดับโลกครับคุณผู้ชม สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือฟุตบอลญี่ปุ่นเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รากฐาน เมื่อก่อนเขาอาจจะแพ้ในระดับโลก แพ้ในเอเชีย แต่เขาเอาความพ่ายแพ้เหล่านั้นน่ะนำมาประยุกต์ใช้ นำมาปรับปรุง ซึ่งเขาก็ดีขึ้น ลีกของเขาพัฒนาไปไกลสุดๆนะครับคุณผู้ชม ฟุตบอลเจลีกเนี่ยผมจะบอกให้มันเป็นฟุตบอลที่มาตรฐานใกล้เคียงกันมาก ทุกทีมสู้กันสนุก มันก็เลยทำให้ฟุตบอลมีคุณภาพ และที่สำคัญทีมชาติญี่ปุ่น ถ้าใครอยากจะมีโอกาสติด คุณต้องพัฒนาตัวเอง คุณต้องไปเล่นยุโรป ถ้าคุณเล่นยุโรป คุณจะแข็งแกร่งขึ้น และคุณก็จะมีสิทธิ์ติดทีมชาติญี่ปุ่น ทีมชาติญี่ปุ่นชุดล่าสุดที่อุ่นเครื่องเอาชนะแคนาดาเนี่ยเขาเรียกตัวยุโรปมาเกือบหมด ตัวเจลีกมีไม่กี่คน ซึ่งเดี๋ยวตัวเจลีกพวกนี้พอถูกเรียกตัวติดทีมชาติญี่ปุ่นใช่ไหมฟอร์มดีในลีก แต่พอไปอยู่รอบข้างที่เขามีแต่นักเตะเก่งๆ พัฒนาจากยุโรป เดี๋ยวเขาก็จะมี mindset ไปค้าแข้งยุโรปต่อ และทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น นี่แหละครับคือฟุตบอลญี่ปุ่นที่เขาพัฒนาไปไกลแล้วจริงๆ เขาให้ความสำคัญกับทุกอย่าง ทั้งทีมชาติอันนี้มาเป็นอันดับแรก ฟุตบอลลีกในประเทศเขาก็พัฒนาทำให้ลีกมีคุณภาพผู้ตัดสินสนามการแข่งขัน คุณภาพเกม นักเตะทุกคนที่ได้รับโอกาส ก็จะขึ้นมาแป๊บเดียวถ้าเกิดยุโรปสนใจเขาพร้อมผลักดัน เพราะเขารู้ว่าเล่นแค่ในประเทศมันไม่พอที่ไปสู้กับระดับโลก มันต้องไปเล่นระดับโลกแล้วผลงานดีถึงจะไปสู้กับระดับโลก และที่สำคัญคือเขาไม่ทิ้งเยาวชน ฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยอย่างฟุตบอลลูวานครับนี่คือฟุตบอลที่เน้นพัฒนาเยาวชนมีโปรแกรมให้เยอะที่สุดและมีกำหนดว่าต้องส่งเด็กต่ำกว่า ยู ยี่สิบเอ็ด ลงเล่นมีรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมสร้างแรงบันดาลใจนี่แหละครับเป็นที่มาที่ทำให้ญี่ปุ่นเขามีผลงานที่ดีเขาสู้กับระดับโลกได้จริงๆญี่ปุ่นคือสิ่งที่ฟุตบอลไทยต้องเรียนรู้ใกล้ตัวความสัมพันธ์เราดีเรามีนักเตะไทยไปญี่ปุ่นเยอะแต่ไม่รู้ทำไมเราไม่ค่อยเรียนรู้จากเขาและเราก็อยู่ในลูปเดิมๆก็ ต้องยอมแล้วว่าเราห่างจากญี่ปุ่นอีกเยอะจริงๆญี่ปุ่นเขาเดินหน้าไปไกลแบบสุดๆแล้วนะครับส่วนเรื่องของการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกผมบอกเลยนะญี่ปุ่น เชื่อว่าในอนาคตมีโอกาสและไม่ต้องรอถึงห้าสิบปี สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า ผมบอกเลยมีโอกาสเพราะใครเจอญี่ปุ่นก็เหนื่อยเพราะเขาทั้งฟิต pressing เป็นระบบ และตอนนี้เขากำลังพัฒนาเรื่อง individual ของนักเตะคุณจะได้เห็นนักเตะอย่างมิโตมะคูโบะมากขึ้นคูโบะผลงานดีมิโตมะลากกระจุยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละครับคือความสุดยอดของฟุตบอลญี่ปุ่นที่เราควรจะเดินตามเราควรจะศึกษาจากเขาต้องบอกว่าพวกเขาสุดยอดจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ประมาณนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ